พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
ขอน้อมกาย
ขอน้อมกาย
ขอน้อมใจ
ขอน้อมใจ
สักการะบูชา
สักการะบูชา
แด่คุณพระพุทธ
แด่คุณพระพุทธ
แด่คุณพระธรรม
แด่คุณพระธรรม
แด่คุณพระสงฆ์
แด่คุณพระสงฆ์
แด่ญาณบารมี
แด่ญาณบารมี
เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่สถิต
ที่สถิต
ณวิหารหลังนี้
ณวิหารหลังนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นผู้สะสมบุญบารมี
เป็นผู้สะสมบุญบารมี
ทานบารมี ศีลบารมี
ศีลบารมี
ภาวนาบารมี
ภาวนาบารมี
เพื่อเป็นภาวะปัจจัย
เพื่อเป็นภาวะปัจจัย
ส่งกำลังให้ข้าพเจ้า
ส่งกำลังให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้เจริญ
เป็นผู้เจริญ
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ตราบชีวิต
จากชีวิต
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ถ้าตัวข้าพเจ้า
ถ้าตัวข้าพเจ้า
กายกรรม
มีกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใดๆก็ตาม
กรรมใดๆก็ตาม
ที่ตัวข้าพเจ้า
ที่ตัวข้าพเจ้า
มีส่วนได้ล่วงเกิน
มีส่วนได้ล่วงเกิน
ทำให้เกิดเป็น
ทำให้เกิดเป็น
พันธนาการของจิต
พันธนาการของจิต
เกิดมีเวร
เกิดมีเวร
เกิดมีกรรม
เกิดมีกรรม
ผูกพันกันมา
ผูกพันกันมา
ทำให้ชีวิตข้าพเจ้า
ทำให้ชีวิตของข้าพเจ้า
บริวารไม่ดี
บริวารไม่ดี
ลูกไม่ดี
ลูกไม่ดี
ตัดอนาคต
ตัดอนาคต
ในเรื่องการงาน
ในเรื่องการงาน
ในเรื่องการเงิน
ในเรื่องการเงิน
ในเรื่องความรัก
ในเรื่องความรัก
ในเรื่องสุขภาพ
ในเรื่องสุขภาพ
ณบัดนี้ข้าพเจ้า
ณ บัดนี้ข้าพเจ้า
ได้บริจาคเงินอันบริสุทธิ์
ได้บริจาคเงินอันบริสุทธิ์
ได้ร่วมกัน
ได้ร่วมกัน
บริจาคหีบศพไร้ญาติ
บริจาคหีบศพไร้ญาติ
ด้วยจิตศรัทธา
ด้วยจิตศรัทธา
เพื่ออุทิศให้กับ
เพื่ออุทิศให้กับ
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้กับศพไร้ญาติทั้งหลาย
ให้กับศพไร้ญาติทั้งหลาย
และญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
และญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออธิษฐานบุญ
ขออธิษฐานบุญ
อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
เทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
โปรดเป็นพยาน
โปรดเป็นพยาน
ในกุศลในครั้งนี้
ในกุศลในครั้งนี้
ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้
ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ส่งไปให้สูงที่สุด
ส่งไปให้สูงที่สุด
ยังชั้นพรหมโลก
ยังชั้นพรหมโลก
ขอบเขตพระนิพพาน
ขอบเขตพระนิพพาน
เทวดาทุกๆชั้นฟ้า
เทวดาทุกๆชั้นฟ้า
โดยมีญาณบารมี
โดยมีญาณบารมี
เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เป็นที่ตั้ง
เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์
บุญกุศลนี้
บุญกุศลนี้
ในการบริจาคโลง
ในการบริจาคโลง
แผ่ไปให้กว้างที่สุด
แผ่ไปให้กว้างที่สุด
เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
ยังเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงาน
ร่วมกิจการต่างๆบุญกุศลนี้
ร่วมกิจการต่างๆบุญกุศลนี้
ลงไปให้ลึกที่สุด
ลงไปให้ลึกที่สุด
ยังนรกอเวจี
ยังนรกอเวจี
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้าเวรนายกรรมทั้งหลาย
เจ้าเวรนายกรรมทั้งหลาย
ที่เกิดเป็นพันธุกรรมต่อเนื่อง
ที่เกิดเป็นพันธุกรรมต่อเนื่อง
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายโลงครั้งนี้
แห่งการถวายโลงครั้งนี้
จงตัดเวรตัดกรรมทั้งหมด
จงตัดเวรตัดกรรมทั้งหมด
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ตัดเวรตัดกรรม
ตัดเวรตัดกรรม
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ตัดสิ่งไม่ดี
ตัดสิ่งไม่ดี
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ตัดอุปสรรคทั้งปวง
ตัดอุปสรรคทั้งปวง
ขอเสียงผู้หญิงนะครับสวดมนต์สรรเสริญเจ้าแม่กวนอิมเชิญครับ
นะโมบุญบารมีสูงส่ง
นะโมบุญบารมีสูงส่ง
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
มนุษย์ปวงชน
มนุษย์ปวงชน
ด้วยบารมีองค์พระโพธิสัตว์
ด้วยบารมีองค์พระโพธิสัตว์
กราบ นะโมบุญบารมีสูงส่ง
นะโมบุญบารมีสูงส่ง
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
มนุษย์ปวงชน
มนุษย์ปวงชน
ด้วยบารมีองค์พระโพธิสัตว์
ด้วยบารมีองค์พระโพธิสัตว์
กราบ นะโมบุญบารมีสูงส่ง
นะโมบุญบารมีสูงส่ง
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
มนุษย์ปวงชน
มนุษย์ปวงชน
ด้วยบารมีองค์พระโพธิสัตว์
ด้วยบารมีองค์พระโพธิสัตว์
กราบ นะโมพุทธองค์บารมี
นะโมพุทธองค์บารมี
นะโมบุญญฤทธิบารมี
นะโมบุญญฤทธิบารมี
นะโมศักดิ์สิทธิ์บารมี
นะโมศักดิ์สิทธิ์บารมี
นะโมปลดทุกข์
นะโมปลดทุกข์
ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง
ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง
ด้วยบารมีองค์พระโพธิสัตว์
ด้วยบารมีองค์พระโพธิสัตว์
บุญบารมีอันศักดิ์สิทธิ์
บุญบารมีอันศักดิ์สิทธิ์
ขอจงได้ประทานบารมี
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 ขอทูลพึ่งบารมี
ขอพึ่งคุณบารมี
บารมีจงเวียนมา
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 ให้บุญบันดาลฟ้า
ให้บุญบันดาลฟ้า
คุ้มครอง
คุ้มครอง
ดิน
ดิน
ปกป้อง
ปกป้อง
จงปลอดภัย
จงปลอดภัย
ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง
ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง
หากมีเคราะห์ร้ายสิ่งใด
หากมีเคราะห์ร้ายสิ่งใด
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงช่วยคุ้มครอง
จงช่วยคุ้มครอง
ให้หลีกพ้นจากภัย
ให้หลีกพ้นจากภัย
อันตรายทั้งปวง
อันตรายทั้งปวง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเทิน
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเทิน
ทุกคนท่องตามพุทธังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
พุทธังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
สังฆังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
สังฆังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
มหาบารมี
มหาบารมี
เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์
เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์
บังเกิดเปิดโลก
บังเกิดเปิดโลก
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อประไพแซ่โข
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนสองคู่นี้
เทียนสองคู่นี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ญาณบารมีเจ้าแม่กวนอิมบูชา
ญาณบารมีเจ้าแม่กวนอิมบูชา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แสงสว่างเทียนคู่นี้
แสงสว่างเทียนคู่นี้
จงส่งกำลังชีวิตของข้าพเจ้า
จงส่งกำลังชีวิตของข้าพเจ้า
ขอให้นับจากนี้
ขอให้นับจากนี้
คิด
คิด
พูด
พูด
ทำสิ่งใดๆก็ตาม
ทำสิ่งใดๆก็ตาม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
จงมีแต่ความสำเร็จ
จงมีแต่ความสำเร็จ
ชีวิต
ชีวิต
ดุจเทวดาเนรมิต
ดุจเทวดาเนรมิต
เข้าสู่หลักธรรม
เข้าสู่หลักธรรม
มีปัญญานำชีวิต
มีปัญญานำชีวิต
แก้ไขสิ่งที่ผิด
แก้ไข
สิ่งที่ผิด
เข้าใจปัญหาทุกๆชีวิต
เข้าใจปัญหาทุกๆชีวิต
ที่เกิดในชีวิตของข้าพเจ้า
ที่เกิดในชีวิตของข้าพเจ้า
ขอบารมี
ขอบารมี
แห่งเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์
แห่งเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์
ช่วยประทานแสงสว่างแห่งปัญญา
ช่วยประทานแสงสว่างแห่งปัญญา
ให้บังเกิด
ให้บังเกิด
กับตัวข้าพเจ้าด้วยเถิด
กับตัวข้าพเจ้าด้วยเถิด
จุดเทียนนะครับจุดเทียนเสร็จแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับ
จุดเลยค่ะช่วยกันจุดเลยค่ะ
จุดเลยไปจุดฟ้า ระหว่างจุดทุกคนต้องตามผมขอเดชะ
ขอเดชะ
ขอตั้งจิตอุทิศผล
ขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
แผ่ไป
แผ่ไป
ให้ไพศาล
ให้ไพศาล
ถึงบิดา
ถึงบิดา
มารดา
มารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ทั้งลูกหลาน
ทั้งลูกหลาน
ญาติมิตร
ญาติมิตร
สนิทกัน
สนิทกัน
ทั้งคนเคย
ทั้งคนเคย
เคยรัก
เคยรัก
เคยชัง
เคยชัง
แต่ปางไหน
แต่ปางไหน
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรม
นายเวร
นายเวร
และเทวัน
และเทวัน
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลนี้เอ่ย
ผลนี้เอ่ย
ทุกคนลืมตามององค์พระแม่กวนอิมนะครับ เสร็จแล้วหลับตานะครับนึกภาพองค์พระแม่กวนอิม นึกนะครับนึกเองนะ นึกภาพองค์พระแม่กวนอิม ส่งจิตอธิษฐานขอพรท่าน นึกถึงทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีที่เราทำมา ให้เป็นกุญแจในการขอพรในครั้งนี้ เรื่องการงาน ทั้งเรื่องการเงิน การดำรงชีวิต ในความรักและครอบครัว การดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ให้นึกภาพ ออกแบบ ชีวิตของเรา ในอนาคต นึกภาพสิ่งที่เป็นไปได้ น้อมนำบุญให้เปิดวาสนาบารมี พร้อมกับบอกตัวเองว่าเราจะตั้งใจทำให้พรุ่งนี้เป็นไปดังแรงอธิษฐาน เสร็จแล้วลืมตาอนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ เสร็จแล้วขอให้ทุกคน